Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอเค
แน็กไทยสวัสดีครับลูก
โอเคครับ three two one สวัสดีครับ พวกเรา Next Time เอ็น ที วัน
เริ่มที่ดอน
โอเคฮะ ก็สวัสดีครับนะครับ ผม Next Time ดอนครับ
สวัสดีครับ Next Thai Thai ครับตาทอชื่อ Next Thai Thai
大家大家好，我是 Next Time 胡月涛，萨瓦迪卡，ผม是 Next Time 胡月涛นะครับ
大家好，我是 Next Time 申一胜，我是 Next Time 申一胜ครับ
สวัสดีครับผมชื่อ Next Time 汤姆ครับ大家好，我是 Next Time 唐奥马。
大家好，我是 Next Time 林景成，สวัสดีครับผมชื่อ Next Time 熊นะครับ
大家好，我是 Next Time 姚超，萨瓦迪卡，ผมชื่อ Next Time 吉娜卡。
เย้ช่วงนี้บินมาทำงานที่เมืองไทยบ่อยเป็นไงบ้าง
โอ้
来泰国工作感觉怎么样？
ผมเอ้ยกี่รอบกี่รอบผมก็บอกดีใจใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าครั้งนี้ ผมรู้สึกว่ายิ่งพอมาทำงานไทยที่ไทยเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกว่าอยากจะแบบขยายฐานโอนาไปขึ้นมากทุกทุกครั้งที่เราได้มาครั้งเอ่อมาแสดงที่นี่หรือได้มาทำงานที่นี่ ผมรู้สึกว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อยากจะแบบทำให้มันดีมากกว่าเดิมในทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
ให้โอแล้วลูก
เอ่อส่วนตัวผมก็ดีใจมาก ๆ ครับ ดีใจมาก ๆ ครับ very very happy to be back home and ก็ดีใจครับที่ได้กินอาหารไทยครับ ได้กินอาหารไทย ได้กินกะเพราที่คิดถึงมานานมากครับ แล้วก็ได้กินไก่ทอดครับ ก็ค่อนข้างที่จะอร่อยครับ แล้วก็คิดถึงเอ่อเมืองไทย คนไทยครอบครัวเสมอครับ ก็ดีใจมากครับ
谢谢老师，希望大家都可以简单的都回答一下，就是不停的回到泰国，这一次什么感觉？
我觉得其实每一次感觉都一样。对于我们七个来说，泰国已经相当于是我们的第二个家一样了，所以就像回家一样，很开心，很放松。
สำหรับผมก็คือเหมือนที่บอกทุกคนไปแล้วครับการกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนการกลับมาอยู่บ้านทุกครั้งที่กลับมาเจอกับทุกคนก็เหมือนครอบครัวกันทำให้รู้สึก relax แล้วก็มีความสุขมากๆ
呃，我认为更加的亲切，嗯，然后确实也像胡月涛所说的一样，像回到了家一样，嗯，很温馨。
เหมือนที่เย่เทาพูดเลยครับก็ผมรู้สึกว่าทุกครั้งทุกคนจะเป็นกันเองมากขึ้น แล้วก็สนิทกันมากขึ้นด้วย แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมา
叫大名啊。
哦，我觉得就是再次回来见到泰国妈妈，非常的开心。
ได้กลับมาเจอโอนาประเทศไทยรู้สึกมีความสุขมากครับ
我觉得就是每次来泰国，就是希望我们展现不一样的东西啊，比如说这次来就是我们唱的泰语的歌，泰语，对吧？
น้องรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้กลับมาก็จะได้มีโอกาสทำโชว์ใหม่ๆที่ทุกคนไม่ได้เคยโชว์มาก่อนอย่างเช่นครั้งนี้กลับมาได้ร้องเพลงไทยให้แฟนๆฟังด้วย
ได้ได้สอนเพื่อนภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นหรือยังคะ
มีครับมี
เอออย่างเช่นคำว่าอะไร
มีเยอะ วันนี้วันนี้เพิ่งสอนไป ห้องเครื่องปรับอากาศ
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 啊，ห้องเครื่องปรับอากาศ
ทำทำทำไมดอนดอนสอนคำนี้อ่ะ
เพราะว่าเอ่อ วันนี้ตอนที่พวกเราได้ถ่ายรูปรวมกันใช่ไหมครับ แล้วมันเป็นภาษาไทยอยู่ข้างหลัง แล้วเหมือน staff เขาถามว่าข้างหลังเนี่ยมันเขียนว่าอะไร แล้วอันนี้ผมก็เลยพูดว่าห้องเครื่องปรับอากาศกับคนจีนเขาก็เลยงง แล้วเขาก็เลยพูดตามกับผมกับผมแล้วเขาก็พูดบอกว่าทำไมพูดเร็วจังเขาเลยบอกว่าให้สอนหน่อยอะไรอย่างนี้ครับแบบห้องเครื่องปรับอากาศห้องเครื่องปรับอากาศเขาก็พูดกันทั้งวันเลยครับ
แล้วเขารู้ความหมายว่ามันคืออะไร
ผมบอกไปว่าเอ่อ electric เอ่อ room
ไอะอย่างมา อย่างพาเพื่อนๆมาเมืองไทยได้แบบแนะนำอะไร เขาไหมคะ
เออได้ได้มีโอกาสไปเที่ยวอะไรกันบ้างไหมอ่ะ
ต้อง
ส่วนใหญ่พวกเรากลับมา
ทำงานทุกวันเลยครับ ใช่ก็
成员去哪里玩？问他们两个，带你们有没有带你们去哪里玩？
อ๋อ ใช่ครับครั้งเอ่อในครั้งนี้ที่กลับมาคือส่วนใหญ่จะทำงานทุกวันเลยไม่ได้มีเวลา เที่ยวหรือ แบบว่าได้ไปฟรีกันเท่าไหร่
มีไหมมีขอ
เขามี request
เออเมืองไทยมีอะไร
request ว่าเฮ้ยพาไปเที่ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เมืองไทยมีอะไร
เออ
เมืองไทยมีแต่ คนดี
เยี่ยเยี่ยเดารู้เลยเยี่ยเดารู้
泰国全都是好人，对不对？
对，
ๆอ่า
那你可以带我去清迈吗？
อ๋อเย่เขาบอกว่าดอนพาไปเที่ยวเชียงใหม่ได้ไหม
อ๋อ
因为有那个天灯节，我想。
อ๋อ เพราะว่ามันจะมีงานลอยกระทงที่เป็นโคมไฟ
อ๋อ
ทำกันบ้าน
คนเชียงใหม่ครับ
คุณจำไหมกะ
他们很惊讶，你这都知道。
I love Thai.
อ๋อผมรักประเทศไทยครับ
แล้วคนอื่น
其他人呢有没有要求泰国成员带你们去哪里玩？
呃，还有带我们去打了篮球，还有踢了足球。
อ๋อไทโอใช่ไหมไทโอพาทุกคนไปเล่นบาสเกตบอลแล้วก็เตะบอล
ยังไงอะคะไทยทำไมอะคะ
ทำไม
ออกกำลังกาย
ก็ จริงๆแบบกลุ่มเราเป็นกลุ่มที่แบบชอบกีฬาอยู่แล้วครับ แล้วก็พอเข้ามาไทยเขาก็อยากที่จะแบบอยากลองเล่นคอร์ตไทยบ้างก็เลยผมเลยพาไปที่เอ่อ เอ่อ ที่ที่สามารถ จ้างคอร์ตได้ครับ
จะเอ่อ
เช่า
ไปเช่า
เช่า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 
ที่สามารถไปเช่าคอร์ตได้ คือที่
เช่าสนามครับ
ไปเช่าสนามได้ครับ แล้วก็พาเพื่อนๆไปเล่นครับ ก็สนุกกันมากครับ
เออเพราะอย่างเดียวเราไม่ค่อยได้เล่นกีฬากันเลยหรือยังไงไม่ได้ออกกำลังกาย
จริงๆอยู่อยู่ที่จีนก็ได้เล่นกีฬาบ่อยๆมากครับ ก็ พี่ๆก็คอยดูแลผมครับพี่ๆและน้องๆก็คอยดูแลผมครับก็ก็พอมาถึงไทยแล้วก็เลยผมกับดอนผมกับพี่ดอนก็เลยอยากดูแลเพื่อนๆบ้างครับ
พาไปเที่ยวบ้านไหม
พาไปเที่ยวบ้านไหมครับ
เออพาไปชุมพรอะไรอย่างเงี้ย
ชุมพรครับอุ้ย รู้ด้วยบ้านผมอยู่ไหน ไม่ครับไม่ครับก็
ใช่ใช่
ก็ก็พาไปเที่ยวก็พาไปเที่ยวบ้านอยู่ครับ แต่ว่าเชิญเชิญ เชิญน่าจะเชิญน่าจะเบื่อครับ
ต้องบอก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 เพื่อนๆสิว่าบ้านเราดียังไง
เออชุมพรมีที่เที่ยวเยอะนะทะเลทะเลก็
ขายเพื่อนหน่อยสิ
让泰欧来说一说他的家乡有什么好玩的地方，到时候可以带你们去玩。
จริงๆ ยังไม่ได้มีโอกาสไปกระบี่ขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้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 าพอว่างจริงๆแล้วเราก็พาไปแน่นอน
说如果有时间的话，想带你们去他家玩，在กระบี่
OK
南方有海边。
可以可以
ทะเลทะเล
游泳
很棒
swimming swimming
ยูโฟ
yeah swimming
โอมาโอมาสนใจ
เมื่อกี้ได้โชว์เพลงไทยได้โชว์เพลงไทย
เอาไม่ครับเป็นเพลงเอ่อเป็นเพลงของวงผมครับ
อ๋อ
Take It Easy
อ่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าจะมี
อ๋อเอ่องาน Monster ที่ผ่านมาครับ
Monster
พวกเราได้ร้องเพลง
ล่าสุดที่ไปขึ้นมาเป็นไง
ใช่ ก็ถามว่าดีไหมผมส่วนตัวผมผมมีความสุขอยู่แล้ววันนั้น เพราะว่าได้รับเอ่อเขาเรียกกำลังใจจากโอนาเยอะมากๆ แล้วก็ในเมื่อที่เขาเพื่อนๆมาเยือนบ้านเราเราก็ต้องให้เขาร้องเป็นภาษาไทยแล้วผมรู้สึกว่าตอนที่พวกเราผมกับไทโอใช่ไหมครับได้สอนภาษาไทยรู้สึกว่าแบบเหมือนขอขออภัยนะครับ เหมือนเหมือนได้กลั่นแกล้งเขาแล้วมันน่ารักอะมันสนุกมันเอ็นดูอะครับเวลาชาวต่างชาติพูดภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่พวกเขาน่ารักมาก
ในฐานะที่พี่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปดูขอสักท่อน
ไม่ให้เขาแปลหน่อย
เดี๋ยวให้น้องๆเขารู้เรื่องหน่อยใช่就是刚才熊不是有提到了，在这一次来泰国有唱泰语歌吗？然后他们就提到了 Monster 电音节，然后刚结束的，然后他两个说很开心能够终于教你们讲用泰语去唱一首歌，然后觉得是时候欺负你们了，就可以报仇你们，因为之前都是唱中文歌，然后就是一个非常好的体验。
那我觉得子豪应该有很多话要说，因为他是动说最差的学生。
อ๋อเขาบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องการสอนร้องเพลงไทยรอบนี้ใช่ไหม แสดงว่าจือหาวน่าจะมีอะไรอยากจะพูดเยอะมากเลย เพราะว่าดอนบอกว่าจือหาวว่าเป็นนักเรียนที่แย่ที่สุด
อ่ะงั้นต้องพูดแล้วแหละ
那就必须说了。
แกล้งอะไรหนู
子豪劲吗？
อะไรนะ
จือหาวเก่งมาก再再说一次
子豪劲吗？
เก่งเก่งมากจือหาว
สื่อหาว
ของน้อง
สื่อหาวเก่งมาก
อ๋อเก่งมาก
โดน โน劲吗
ดอนเก่งมาก
啊，东北东北菜，
โน
东北菜，
ไม่ใช่
子豪菜。
อ๋อคือเราไม่ใช่อ๋ออ่ะถ้าพี่ไม่ได้ไปดูอยากให้โชว์สักหน่อยได้ไหม
因为很多人没有机会去参加那个 Monster 电音节，大家可不可以再次翻唱泰语歌？那一首你们刚刚唱的，
现在吗？
他们想可以吗？副歌副歌ท่อนฮุกใช่ไหมฮะ
ไอ้นั่นฮุกสั้นๆพอ
副歌短短一句，副歌
อยากรู้ว่าคุณครูสอนมาดีแค่ไหน
想要知道他们两个把你们教怎么样。
ที่พามาเจอเจอ
อ่ะไม่ไม่ว่าจะพบ
我在龙湾
นี่
โอเค
อ๋อโอเคพอใส่ลงมานี้ three two one พอสายลงมานี้ที่พัดมาเจอเจอว่ารักที่เฝ้ารอมาเสมอ สุดท้ายคือเธอ
เก่งนะเก่งนะเก่งนะ
很棒，唱得太棒了。
เอาผลงานผลงานล่าสุดต่อไปกันยังไงฮะจะได้ใครซิงเกิลใหม่จะมาเมื่อไหร่อะไรยังไง
อืม
新歌什么时候发？
จริงๆเราก็จริงๆเราก็เพิ่งออกเอ่ออัลบั้มเราไปนะครับ ก็ชื่อว่า One Heart New Adventure นะครับ ทุกคนสามารถไปเอ่อไปฟังกันได้นะครับ Out now on all music streaming platform นะครับ แล้วก็ก็ดีใจมากครับถ้าทุกคนให้เวลากับมันแล้วก็ลองไปฟังดูครับ น่าจะชอบกันมากครับครับ
คือเป็นอัลบั้ม
Yeah.
ใช่ครับ New New Heart Adventure ครับที่เคยโปรโมทไปรอบก่อน
สี่เพลงอัลบั้มนี้จะมีทั้งหมดสี่เพลง
ถูกต้องครับ
แล้วอย่าง plan ปีหน้าจะเป็นยังไงครับ
อุ้ย
明年的计划能不能剧透一下？
其实很多东西还在敲定当中，但是可以确定的是，陆续我们会在各个国家开我们的见面会，所以说大家可以期待一下，以及说我们下一场在中国国内的一个音呃见面会是在十二月份。
น้องบอกว่าหลาย ๆ อย่างยังอยู่ในช่วงการคุยกันหลังบ้านอยู่ยังไม่ได้เคาะแต่ว่าสิ่งที่สามารถเคาะแล้วก็บอกทุกคนได้เลยตอนนี้ก็คือ น้องจะมีงาน fan meeting บ่อยมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงทั้งต่างประเทศและในจีนด้วย อย่างที่บอกได้เลยล่าสุดก็คือเดือนธันวาคมค่ะจะมีงาน fan meeting ที่ประเทศจีนค่ะ
แล้วแฟนๆไทยล่ะคะ
จะจะมากัดมาจัดที่เมืองไทยบ้างไหม
泰国粉丝也在等你们，什么时候来泰国再办粉丝见面会？
我们基本上现在每个月都会来泰国。
จริง ๆ แล้วพวกผมก็จะกลับไทยมาทุกเดือนอยู่แล้วมีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้ว
อ่ะให้บอกความรู้สึกกับแฟนๆให้ดอนสอนหน่อยว่าจะบอกกับแฟนๆชาวไทยยังไงภาษาไทยสอนเพื่อนๆนะคะ
让 Don 来教大家跟欧娜用泰语说话，让 Don 来教。
เอ่อก่อนก่อนจะสอนเพื่อนๆ ขอพูดถึงโอนานิดนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็พวกเรา Next Time นะครับ ก็จะพยายามที่จะปรับปรุงอย่างที่โอนาหลาย ๆ คนบอกมาว่าสิ่งที่เราควรปรับปรุงคือตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นพวกเราจะพยายามทำให้ดีมากขึ้นในทุกๆ stage จะพยายามให้ข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะครับ ก็สิ่งที่และสิ่งที่ผมจะจะสอนเพื่อนๆบอกรักโอนา เอาคำไหนดี
他就感谢
รักนะจุ๊บจุ๊บ
大家在网上
โอเค
รักนะ
รักนะจุ๊จุ๊
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะ
โอเค
这是他最会。
three two one รักนะจุ๊บจุ๊บ
谢谢
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
谢谢
ขอบคุณมากครับ
拜拜。
มองกล้องกันไหมครับ
เขาบอกให้น้องถ่าย
ถ่ายรูปก่อนกัน
ถ่ายรูปแป๊บนึงถ่ายถ่าย take picture first a bit.
สามช็อตสุดท้ายนะคะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ one two three one.